รู้หรือไม่ครับว่ามันมีเกมเกมหนึ่งที่ล้วงข้อมูลได้ดียิ่งกว่าหน่วยข่าวกรองซะอีก โดยเกมเกมนั้นนะครับมีชื่อว่า War Thunder War Thunder นะครับเป็นเกมเกี่ยวกับการขับเครื่องบินรบรถถังและเรือเพื่อใช้ในการต่อสู้กัน โดยไม่มีทหารราบใน map หรือถ้ามีก็จะเป็นทหารประปราย War Thunder นะครับเป็นเกมที่มีส่วนร่วมที่ทำให้ข้อมูลของทางกองทัพ ซึ่งเป็นความลับเกี่ยวกับยานพาหนะเนี่ยหลุดออกมามากมาย โดยล่าสุดนะครับก็จะเป็นเครื่องบินรบยูโรไฟเตอร์ของทางยุโรป ในตอนแรกนะครับ War Thunder เนี่ยมันก็มีแค่รถถังเครื่องบินรบจากสงครามโลกใช่ไหมซึ่งมันก็ดูปกติไม่มีอะไร แต่ทุกอย่างมันก็เริ่มขึ้นเมื่อตอนที่เครื่องบินรบกับยานพาหนะยุคใหม่นั้นเข้ามาในเกมทำให้พอเมื่อยานพาหนะในเกมเนี่ยมันไม่ถูกใจผู้เล่นคนไหน ผู้เล่นคนนั้นที่มีข้อมูลทางทหารที่เป็นความลับเนี่ยก็มักจะเอาข้อมูลของตัวเองออกมาเพื่อดีเบตกันในกระทู้พอดีเบตกันไปกันมาแล้วเนี่ยมันไม่ถูกใจใช่ไหมเราก็เลยแบบเอ้ยกูถูกแล้วเว้ยกูก็เลยเอาข้อมูลทางกองทัพมามาเถียงซะเลย นี่มึงจะเถียงกูเหรอมึงสู้กูไม่ได้หรอก จนตอนนี้นะครับ War Thunder ก็ทำให้เครื่องบินรบหรือว่ารถถังหลายประเทศในโลกเนี่ยถูกล้วงออกมาแฉกันอย่างมากมาย ซึ่งนับได้ว่าทำงานได้ดีกว่า เค จี บี หรือ ซี ไอ เอ ซะอีก อย่างสุดท้ายที่อยากจะบอกไว้นะครับก็คือ War Thunder มันเป็นเกมหมา